ในวันที่ทุกคนรอคอยงานแต่งสุดหรู กลับเกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด ตำรวจบุกเข้ามากลางงานใส่กุญแจมือพ่อเจ้าบ่าวต่อหน้าทุกสายตา และความจริงที่ถูกปิดบังมาทั้งชีวิตกำลังจะถูกเปิดโปง ความรักความแค้นและความลับที่อาจเปลี่ยนชีวิตเจ้าบ่าวตลอดไป ลมเย็นจากเครื่องปรับอากาศพัดผ่านผิว กลิ่นดอกกุหลาบขาวจากซุ้มประตูแต่งงานอบอวล เสียงหัวเราะของแขกดังปนกับเสียงดนตรีบรรเลงเบาๆฉันนั่งอยู่แถวหน้ามองเวทีที่เจ้าบ่าวและเจ้าสาวกำลังยืนยิ้ม แสงไฟสปอตไลท์ส่องลงบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยความสุข ทันใดนั้นเสียงส้นรองเท้าหนังแข็งกระทบพื้นดังชัดเจน ชายในชุดเครื่องแบบสีน้ำเงินก้าวเข้ามาในงาน ทุกสายตาหันมามอง มือของเขาถือเอกสารสีขาวและกุญแจมือเหล็กวาว เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นรอบตัวฉัน หัวใจฉันเต้นแรงราวกับรู้ว่ากำลังจะเกิดเรื่องไม่ดี ตำรวจหยุดยืนตรงหน้าเจ้าบ่าวและเจ้าสาว เสียงดนตรีเงียบลงทันทีเหมือนมีใครปิดสวิตช์ แขกบางคนเริ่มลุกขึ้นยืนมองด้วยความงุนงง แล้วคำพูดที่ทำให้ทั้งงานนิ่งงันก็ดังขึ้น ขอโทษด้วยครับเรามีหมายจับนายสุชาติพ่อของเจ้าบ่าว มือสั่นๆของตำรวจยกกุญแจมือขึ้น เสียงร้องตกใจดังจากโต๊ะญาติฝ่ายเจ้าบ่าว ใบหน้าของพ่อเจ้าบ่าวซีดเผือดราวกับเลือดหายไปหมด เขายกมือขึ้นช้าๆยอมให้ตำรวจจับ น้ำตาของแม่เจ้าบ่าวเริ่มไหลริมฝีปากสั่นไม่หยุด บางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายบางคนเอามือปิดปาก ฉันได้ยินเพียงเสียงหัวใจของตัวเองดังก้องในหู กลิ่นน้ำหอมของแขกที่นั่งข้างๆกลับทำให้ฉันรู้สึกคลื่นไส้ เจ้าบ่าวยืนแข็งทื่อดวงตาเบิกกว้างมองพ่อถูกพาออกไป ในความเงียบของงานเสียงหนึ่งจากมุมห้องดังแทรกขึ้น นี่แหละเรื่องจริงที่ไม่มีใครกล้าพูด ทุกคนหันขวับไปทางต้นเสียง ชายชราผมขาวนั่งอยู่ตรงมุมโต๊ะแขนสั่นเล็กน้อยขณะยกแก้วน้ำขึ้นจิบ แววตาของเขาเต็มไปด้วยความขมขื่น แขกหลายคนเริ่มซุบซิบกันอย่างตื่นตระหนก เสียงเก้าอี้เลื่อนบนพื้นดังเสียดหู เจ้าสาวหันมองเจ้าบ่าวสีหน้าเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ ลมหายใจของเธอถี่ขึ้น กลิ่นอาหารบนโต๊ะที่เพิ่งเสิร์ฟเริ่มส่งกลิ่นคาวฉุน ตำรวจสองนายพาพ่อเจ้าบ่าวเดินผ่านทางเดินกลางงาน สายตาของแขกทุกคู่มองตามราวกับถูกตรึงไว้ แสงแฟลชจากโทรศัพท์ถ่ายภาพวาบขึ้นเป็นระยะ เสียงกุกกักจากกุญแจมือกระทบกันดังสะท้อนในห้องเงียบ ชายชราผมขาววางแก้วน้ำลงบนโต๊ะเสียงดัง เขามองตรงไปที่เจ้าบ่าวแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงแผ่วต่ำ เรื่องนี้มันเริ่มตั้งแต่ก่อนเธอเกิด คำพูดนั้นเหมือนตอกลิ่มลงในหัวใจของทุกคนที่ได้ยิน เจ้าบ่าวก้าวลงจากเวทีมุ่งตรงไปหาชายชราผู้นั้น ฝ่ามือของเขากำแน่นจนเส้นเลือดปูด เหงื่อซึมเต็มหน้าผากทั้งที่ห้องเย็นเยือก กลิ่นเหงื่อผสมกับกลิ่นน้ำหอมของแขกจนอบอวล ทุกก้าวที่เขาเดินเข้าใกล้เหมือนความจริงกำลังจะระเบิดออกมา และไม่มีใครในงานพร้อมที่จะได้ยินมัน เจ้าบ่าวหยุดยืนตรงหน้าชายชราผมขาว ดวงตาของเขาสั่นไหวเหมือนกำลังต่อสู้กับบางอย่างในใจ มือของชายชราล้วงเข้าไปในเสื้อสูทเก่าๆเสียงกระดาษถูกดึงออกมาอย่างช้าๆแขกที่อยู่ใกล้เริ่มขยับเก้าอี้ถอยห่างราวกับกลัวสิ่งที่กำลังจะถูกเปิดเผย เจ้าสาวยืนอยู่ไม่ไกลน้ำตาไหลเงียบๆอาบแก้ม เธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึม แสงไฟในห้องกระพริบเล็กน้อยก่อนจะกลับมาติดตามเดิม แต่บรรยากาศในงานไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ชายชราวางซองเอกสารสีน้ำตาลบนโต๊ะ เสียงกระแทกเบาๆนั้นกลับดังชัดในความเงียบ เจ้าบ่าวมองซองเอกสารด้วยแววตาหนักอึ้ง นี่คือสิ่งที่พ่อเธอทำไว้เมื่อยี่สิบปีก่อนชายชราพูดชัดทุกคำ มือของเขาเปิดซองช้าๆดึงเอกสารเก่าๆที่ขอบเริ่มเหลืองออกมา กลิ่นกระดาษเก่าโชยออกมาทันที บางแผ่นมีรอยคราบสีน้ำตาลคล้ายเลือดซึมติดอยู่ เจ้าสาวเอามือปิดปากแน่นร่างกายสั่นเทา แขกหลายคนยืนขึ้นพยายามมองให้ชัด เสียงเครื่องปรับอากาศที่เคยดังกลับเงียบสนิทในความรู้สึกของฉัน ชายชราหยิบภาพถ่ายเก่าออกมาวางต่อหน้าทุกคน ภาพนั้นเป็นภาพขาวดำมีเด็กชายตัวเล็กยืนร้องไห้อยู่ข้างร่างไร้ลมหายใจของชายคนหนึ่ง ดวงตาของเด็กในภาพเบิกกว้างเต็มไปด้วยความกลัวและความเจ็บปวด และที่มุมภาพคือพ่อเจ้าบ่าวในวัยหนุ่มยืนอยู่พร้อมรอยยิ้มเย็นชา เสียงหายใจของแขกในงานดังชัดเจน ไม่มีใครขยับแม้แต่น้อย เจ้าบ่าวจ้องภาพนั้นราวกับไม่อยากเชื่อสายตา สีหน้าเขาเปลี่ยนจากสับสนเป็นโกรธเกรี้ยว เส้นเลือดที่ขมับเต้นแรงจนมองเห็นได้ชัด ชายชราหยิบกระดาษอีกแผ่นออกมาวางลงข้างภาพถ่าย เป็นรายงานคดีเก่าลายหมึกจางแต่ยังอ่านชื่อผู้ต้องหาได้ชัด สุชาติฆาตกรรมโดยเจตนา เสียงอ่านชื่อนั้นเหมือนฟ้าผ่ากลางห้อง เจ้าสาวทรุดลงนั่งกับพื้นกระโปรงแต่งงานขาวสะอาดเปื้อนฝุ่นและเศษดอกไม้ เธอเอามือปิดหูราวกับอยากหนีจากความจริงที่ดังเกินไป เจ้าบ่าวหันมองไปทางทางเดินที่ตำรวจพาพ่อเขาออกไป ในแววตาเต็มไปด้วยความสับสนความโกรธและความหวาดกลัวผสมกัน แขกบางคนเริ่มหยิบของตัวเองรีบเดินออกจากงานโดยไม่หันกลับ เสียงส้นรองเท้ากระแทกพื้นดังเป็นจังหวะเร่งรีบ กลิ่นกุหลาบขาวที่เคยหอมกลับเหม็นบาดลึกในลมหายใจ ชายชราผมขาวเอนตัวมาข้างหน้าจ้องลึกเข้าไปในตาเจ้าบ่าว ความจริงไม่ได้เพิ่งเกิดวันนี้ เขาเอื้อมหยิบซองเอกสารอีกซองหนึ่งจากกระเป๋าเก่าๆ ซองนั้นปิดด้วยคราบแห้งกรังสีเข้มราวกับซ่อนความลับที่ไม่ควรถูกเปิด มือของเขาสั่นแต่ยังคงดึงมันออกมาอย่างช้าๆ และทุกคนในห้องไม่อาจละสายตาออกจากมันได้ ซองเอกสารถูกดึงออกมาจนสุด เสียงกระดาษเสียดสีกันดังแผ่วแต่กลับแทงลึกเข้าในหัวใจทุกคนที่ฟัง ชายชราวางมันบนโต๊ะเหมือนวางระเบิดเวลาลูกหนึ่ง เจ้าบ่าววกลืนน้ำลายฝ่ามือเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ เขาเอื้อมมือไปจับซอง แต่ชายชรากลับกดมันไว้แน่น แววตาของชายชราแข็งกร้าวราวกับกำลังทดสอบความกล้าของอีกฝ่าย ถ้าเธอเปิดไม่มีทางถอยกลับได้ เสียงพูดนั้นเย็นจนทำให้ขนลุกซู่ แขกบางคนยกมือขึ้นปิดปากบางคนยืนตัวแข็งอยู่กับที่ ไฟในห้องกระพริบอีกครั้งเงาของคนในงานทอดยาวบนพื้นราวกับกำลังบิดตัวหนี เจ้าสาวมองภาพนั้นน้ำตาไหลพรากไม่หยุด เธอสั่นหัวช้าๆเหมือนกำลังขอให้เจ้าบ่าวหยุดมือ แต่เจ้าบ่าวกลับดึงซองออกจากมือชายชราอย่างแรง เสียงประตูของกระดาษขาดตรงมุมซองดังขึ้น กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นเหม็นคาวเก่าแก่พุ่งออกมาแทบจะทันที ในซองนั้นมีสมุดบันทึกปกหนังสีดำซีด ปกเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนและคราบสีคล้ำที่ซึมลึกเข้าไปในเนื้อหนัง เจ้าบ่าวเปิดหน้าแรกอย่างช้าๆ ลายมือบรรจงเขียนด้วยหมึกสีเข้มตัวหนังสือบิดเบี้ยวเล็กน้อย ชายชราจ้องสมุดเล่มนั้นด้วยสายตาเหมือนคนที่รอวันนี้มานานหลายสิบปี นั่นคือคำสารภาพ เขาพูดเสียงต่ำ เจ้าบ่าวหยุดอ่านตรงบรรทัดแรก สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันทีราวกับเลือดทุกหยดในร่างไหลหายไปหมด และเสียงเดียวที่ดังชัดในห้องคือเสียงลมหายใจที่หนักขึ้นเรื่อยๆของเขา ตัวหนังสือบรรทัดนั้นเหมือนจะเต้นอยู่ต่อหน้าเขา มือของเจ้าบ่าวสั่นไหวจนสมุดแทบหลุดจากมือ ดวงตาเขาเลยอ่านอย่างรวดเร็วแต่ยิ่งอ่านสีหน้าก็ยิ่งซีดลง ทุกคำในบันทึกเหมือนคมมีดกรีดลึกลงในใจ แขกบางคนเอื้อมมองพยายามอ่านแต่ถูกบรรยากาศกดดันจนไม่กล้าเข้าใกล้ ชายชรานั่งนิ่งราวกับกำลังเฝ้าดูพิธีกรรมบางอย่าง เสียงเครื่องปรับอากาศที่เคยทำงานดังกลับเหมือนหยุดนิ่งไป เจ้าสาวค่อยๆลุกขึ้นเดินช้าๆเข้ามาใกล้เจ้าบ่าว ชุดแต่งงานของเธอลากไปกับพื้นเสียงผ้าครูดกับเศษกลีบดอกไม้ดังชัด เธอเอื้อมมือไปแตะสมุดในมือเขาแต่เขาสะบัดออกอย่างแรง สมุดหลุดจากมือร่วงกระแทกพื้นดัง ปัก หน้ากระดาษเปิดค้างตรงกลาง ทันทีที่ดวงตาของฉันกวาดไปเห็นประโยคบนหน้านั้น หัวใจก็เต้นผิดจังหวะทันที ตัวหนังสือเขียนด้วยหมึกหนาบรรทัดนั้นระบุชัดว่า วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ฉันฆ่าเขาด้วยมือของตัวเอง และใต้บรรทัดนั้นมีชื่อเหยื่อ ซึ่งไม่ใช่ชื่อที่ทุกคนคาดคิดแต่กลับเป็นชื่อของคนที่อยู่ในงานนี้ตอนนี้ คนที่ยังมีชีวิตอยู่และกำลังยืนมองเหตุการณ์อยู่ไม่ไกลจากเวที สายตาทุกคู่ในงานหันไปยังเป้าหมายทันที ชายวัยกลางคนในสูทสีเทายืนแข็งทื่อดวงตาเบิกกว้างเหมือนเพิ่งถูกตัดลมหายใจ ริมฝีปากเขาสั่นพยายามพูดแต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา เหงื่อไหลซึมทั่วขมับแม้อากาศในห้องเย็นจัด เสียงกระซิบดังระงมแขกหลายคนยกโทรศัพท์ขึ้นบันทึกภาพอย่างลืมตัว กลิ่นกุหลาบขาวที่เคยหอมกลับกลายเป็นกลิ่นรุนแรงที่กดทับทุกลมหายใจ เจ้าบ่าวค่อยๆหันไปสบตากับชายสูทเทา ในดวงตาของเขาเต็มไปด้วยคำถามความหวาดกลัวและความโกรธที่ปะทุขึ้นเรื่อยๆชายสูทเทาก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวส้นรองเท้ากระแทกพื้นดังชัด มือของเขากำแน่นจนข้อนิ้วซีดขาว ชายชราผมขาวหัวเราะแผ่วในลำคอเสียงนั้นเย็นและหนักเหมือนสายลมที่พัดจากหลุมลึก เห็นหรือยังทำไมเขาถึงต้องเงียบมาตลอดยี่สิบปี คำพูดนั้นเหมือนตอกย้ำความเงียบงันในห้อง ชายสูทเทาสบตากับเจ้าบ่าวเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะหมุนตัวพุ่งวิ่งไปทางประตู เสียงเก้าอี้ล้มดังลั่นแขกบางคนร้องอุทานด้วยความตกใจ ตำรวจที่ยังอยู่ในงานรีบวิ่งไล่ตาม เสียงรองเท้าหนังกระแทกกับพื้นห้องจัดเลี้ยงดังถี่และแรง ในขณะที่ทุกคนจับจ้องไปที่ประตู ชายชรากลับเอื้อมมือหยิบซองเอกสารอีกซองหนึ่งออกมาจากกระเป๋าเก่า ซองนี้บางกว่าแต่มีรอยเปื้อนสีเข้มรูปฝ่ามือที่ดูสดกว่าที่ควรจะเป็น เขาวางมันตรงหน้าเจ้าบ่าวพร้อมสายตาที่บอกชัดว่าเรื่องยังไม่จบ เจ้าบ่าวจ้องซองเอกสารนั้นเหมือนมันคือสิ่งต้องห้ามที่ไม่ควรถูกแตะต้อง แสงไฟเหนือศีรษะสะท้อนกับคราบสีเข้มบนซองราวกับฝ่ามือที่เปื้อนเลือดกำลังจับอยู่จริงๆลมหายใจของเขาหนักขึ้นหัวใจเต้นรัวจนเหมือนจะทะลุออกจากอก เสียงโกลาหลจากหน้าประตูยังดังอยู่ไกลๆตำรวจและชายสูทเทาวิ่งไล่กันในโถงด้านนอก แต่ในห้องจัดเลี้ยงทุกอย่างกลับเงียบสนิท ชายชราผมขาวเอียงตัวมาข้างหน้าน้ำเสียงแหบต่ำแทบเป็นกระซิบ นี่ไม่ใช่เรื่องของพ่อเธอคนเดียว คำพูดนั้นเหมือนกระแทกเข้าเต็มแรงในอกเจ้าบ่าว มือของเขาค่อยๆเอื้อมไปจับซองราวกับกำลังสัมผัสของร้อนที่อาจเผาไหม้ทุกอย่าง แขกที่เหลืออยู่เบียดกันเข้ามาใกล้บางคนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายโดยไม่กระพริบตา เมื่อเขาดึงปากซองออกกลิ่นเหล็กคาวโลหิตจางๆลอยออกมา ข้างในมีเพียงกระดาษแผ่นเดียวพับสี่ทบอย่างเรียบร้อย กระดาษนั้นเปียกชื้นเล็กน้อยราวกับเพิ่งถูกหยิบออกจากที่ที่ไม่ควรเก็บ เขาคลี่มันออกช้าๆเสียงกระดาษแห้งกรอบเสียดสีกันดังชัด ตรงกลางแผ่นเป็นภาพถ่ายโพลารอยด์ ภาพนั้นถ่ายในห้องเล็กๆแสงสลัวผนังลอกล่อน มีคนสองคนนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ข้อมือถูกมัดแน่นด้วยเชือกหนา หนึ่งในนั้นคือพ่อของเจ้าบ่าวในวัยปัจจุบัน อีกคนหนึ่งคือชายสูทเทาที่เพิ่งหนีไปเมื่อครู่ และที่ขอบภาพมีเงามืดของบุคคลที่สามก้มมองพวกเขาอยู่ เงานั้นใบหน้าชัดเจนพอที่จะรู้ว่าเป็นใคร และเมื่อเจ้าบ่าวเห็นเขาแทบหยุดหายใจ เลือดในกายเจ้าบ่าวเหมือนหยุดไหล กล้ามเนื้อทั่วร่างตึงเครียดจนเจ็บ ดวงตาเขาจ้องภาพนั้นไม่กระพริบราวกับหวังว่ามันจะเปลี่ยนไปเอง แต่ใบหน้านั้นยังคงชัดเจนเหมือนเดิม เป็นใบหน้าของแม่เจ้าบ่าว ผู้หญิงที่นั่งอยู่แถวหน้าของงานในตอนนี้ เธอเอามือกำชายกระโปรงแน่นริมฝีปากสั่นเล็กน้อย เสียงหายใจของเธอถี่ขึ้นทุกครั้งที่สูดเข้าออกเหมือนมีบางอย่างบีบคอ แขกหลายคนหันไปมองแม่เจ้าบ่าวด้วยความงุนงงและหวาดระแวง บางคนค่อยๆถอยห่างราวกับอยู่ใกล้ไฟที่กำลังลุกไหม้ เจ้าสาวยกมือขึ้นปิดปากน้ำตาไหลพราก แสงไฟจากสปอตไลท์สะท้อนในหยดน้ำตานั้นเป็นประกายเย็นเยือก ชายชราผมขาวมองแม่เจ้าบ่าวด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้ทัน เขาพูดชัดถ้อยชัดคำน้ำเสียงกดต่ำจนทุกคนต้องเงียบเพื่อฟัง ความจริงมีมากกว่าที่พวกเธอคิด แม่เจ้าบ่าวหันไปมองชายชราทันที ในดวงตาเธอมีทั้งความโกรธและความกลัวปะปนกัน มือของเธอสั่นเล็กน้อยแต่ยังคงพยายามนั่งตัวตรง เจ้าบ่าวค่อยๆหันไปมองแม่ของตัวเอง หัวใจเขาเต้นแรงเหมือนกำลังจะฉีกออกเป็นเสี่ยงๆและในขณะนั้นเองเสียงประตูห้องจัดเลี้ยงก็ถูกกระแทกเปิดดังสนั่น ตำรวจสามนายพุ่งเข้ามา ลากชายสูทเทากลับมาพร้อมร่างกายที่เปื้อนฝุ่นและเสื้อขาด แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนหยุดหายใจ คือคำพูดแรกที่ชายสูทเทาตะโกนลั่นทั้งที่ยังหอบแรง เธอ บอกพวกเขาไปสิว่าใครเป็นคนสั่งฆ่า เสียงของชายสูทเทาก้องสะท้อนทั่วทั้งห้อง ทุกสายตาหันมาที่แม่เจ้าบ่าวทันที เธอนั่งนิ่งราวกับถูกตรึงไว้กับเก้าอี้ ริมฝีปากเม้มแน่นจนซีดขาว แววตาของเธอวิ่งวูบไปทางลูกชายเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะหลบลงต่ำ เจ้าบ่าวยืนนิ่งเหมือนร่างไร้ชีวิต มือของเขาคลายออกจากกำหมัดช้าๆแต่สั่นไม่หยุด เสียงแฟลชจากกล้องโทรศัพท์ดังว่าเป็นระยะแขกบางคนแทบจะยกโทรศัพท์ไม่ทัน ชายชราผมขาวหัวเราะเบาๆน้ำเสียงเหมือนคนที่รอวันนี้มานานเหลือเกิน บอกเขาไปเถอะหรือจะให้ฉันพูดเอง น้ำเสียงนั้นเฉียบคมราวกับกดมีดลงบนโต๊ะ แม่เจ้าบ่าวสูดหายใจลึกหนึ่งครั้งก่อนเอนตัวพิงพนักเก้าอี้ ดวงตาของเธอเริ่มฉายแววแข็งกร้าวขึ้นทีละน้อย ในห้องจัดเลี้ยงเงียบสนิทจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง กลิ่นกุหลาบขาวในอากาศกลับยิ่งแรงและฉุนเหมือนกดทับทุกลมหายใจ เธอค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบแก้วน้ำบนโต๊ะ เสียงน้ำแข็งกระทบกันในแก้วดังกรุ้งกริ้งท่ามกลางความเงียบ แม่เจ้าบ่าวจิบเพียงเล็กน้อยก่อนวางแก้วลงช้าๆ จากนั้นเธอก็เงยหน้าขึ้นสบตากับทุกคนในห้อง ถ้าพวกคุณอยากรู้ความจริง เธอหยุดเล็กน้อยดวงตากวาดมองรอบห้องเหมือนกำลังชั่งใจ ก็เตรียมใจไว้ให้ดีเพราะมันจะทำให้ทุกคนที่นี่ไม่กล้ามองหน้ากันอีกตลอดชีวิต เจ้าบ่าวรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนักขึ้นทุกวินาที กล้ามเนื้อคอเกร็งจนเจ็บ เสียงหายใจของแขกในงานประสานกันเป็นจังหวะตึงเครียด แม่เจ้าบ่าวเอนตัวมาข้างหน้าวางสองมือบนโต๊ะ เล็บของเธอกดลงบนผ้าปูโต๊ะจนยับเป็นรอยลึก แสงไฟจากด้านบนจับใบหน้าของเธออย่างพอดีเผยให้เห็นเงาลึกใต้ดวงตาที่เหมือนซ่อนอะไรไว้ ชายชราผมขาวยังคงนั่งนิ่งแต่รอยยิ้มมุมปากบ่งบอกว่าเขารู้ว่าจะมีอะไรตามมา แม่เจ้าบ่าวสูดหายใจลึกอีกครั้งก่อนเอ่ยเสียงชัด คนที่ตายเมื่อยี่สิบปีก่อนไม่ได้ตายเพราะพ่อของเขาเพียงคนเดียว เสียงกระซิบซู่ซ่าดังขึ้นทันทีในหมู่แขก บางคนเอามือปิดปากบางคนขยับถอยหลังราวกับกำลังยืนอยู่ริมหน้าผา เธอเหลือบตามองไปที่ชายสูทเทาที่ถูกตำรวจจับอยู่ และเขาก็ไม่ใช่แค่เหยื่อ ชายสูทเทาสบตาเธอแววตาเต็มไปด้วยความแค้นและความกลัวผสมกัน เจ้าสาวที่ยืนอยู่ข้างเวทีเอามือกอดตัวเองแน่นร่างกายสั่นราวกับกำลังหนาวสั่นในห้องที่เย็นจัด แม่เจ้าบ่าวค่อยๆหยิบกระเป๋าหนังเล็กจากใต้เก้าอี้ กระเป๋านั้นดูเก่าและมีรอยเปื้อนสีน้ำตาลเข้มที่ขอบ เธอวางมันลงบนโต๊ะอย่างจงใจเสียงกระแทกดังตุบทำให้ทุกคนสะดุ้งเล็กน้อย ทุกอย่างอยู่ในนี้เธอกล่าวเสียงเรียบ ดวงตาเจ้าบ่าวเบิกกว้างร่างกายชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะก้าวเข้าใกล้โต๊ะ เขามองกระเป๋านั้นเหมือนมันเป็นหลุมศพที่เพิ่งถูกขุดขึ้นมา และในวินาทีที่มือเขาเอื้อมไปใกล้ซิปกระเป๋า แม่เจ้าบ่าวกลับวางมือลงบนกระเป๋ากดมันไว้แน่นพร้อมสายตาที่คมกริบ ถ้าเธอเปิดความลับนี้จะไม่เหลือที่ให้ซ่อนอีกต่อไป เสียงในห้องเงียบลงจนเหมือนไม่มีใครกล้าหายใจ เจ้าบ่าวยืนนิ่งฝ่ามือหยุดกลางอากาศเหนือกระเป๋า เหงื่อเย็นไหลซึมจากขมับลงมาตามกราม แม่เจ้าบ่าวจ้องตาลูกชายอย่างไม่กระพริบ แสงไฟเหนือหัวสะท้อนในดวงตาของเธอเป็นประกายแข็งกร้าว ชายชราผมขาวเอนตัวมาด้านหน้าเล็กน้อยน้ำเสียงแผ่วแต่ชัดเจน เปิดมัน แล้วเธอจะเข้าใจว่าทำไมวันนี้ต้องเกิดขึ้น แขกบางคนเริ่มกระซิบถามกันว่าในกระเป๋ามีอะไร บางคนก้าวถอยหลังราวกับกลัวสิ่งที่จะถูกเปิดเผยออกมา เสียงรองเท้าของตำรวจที่ยืนคุมชายสูทเทาดังตึงๆอยู่ไม่ไกล เจ้าบ่าวกัดฟันแน่นเหมือนจะตัดสินใจบางอย่าง เขาดึงหายใจลึกก่อนค่อยๆเอื้อมมือไปจับซิปกระเป๋า เสียงฟันซิปเสียดกันดังชัดในความเงียบ เมื่อซิปถูกเลื่อนเปิดเพียงครึ่งเดียวกลิ่นบางอย่างก็พุ่งออกมาทันที เป็นกลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นเหล็กคาวที่เก่าพอจะฝังลึกในเนื้อผ้า เจ้าบ่าวเลื่อนซิปจนสุดมือของเขาสั่นแต่ยังคงหยิบของออกมา สิ่งแรกคือผ้าพันคอสีซีดที่มีคราบสีน้ำตาลเข้มติดอยู่ แม่เจ้าบ่าวหลับตาลงชั่วครู่เหมือนภาพเก่าในความทรงจำกำลังย้อนกลับมา จากนั้นเจ้าบ่าวก็หยิบซองจดหมายสีเหลืองเก่าในนั้นหนาเหมือนบรรจุหลายแผ่น เขาดึงออกมาอย่างช้าๆทุกสายตาในห้องตรึงอยู่ที่มือเขา เอกสารด้านในมีทั้งภาพถ่ายขนาดเล็กและจดหมายเขียนด้วยลายมือ ภาพถ่ายใบแรกเป็นภาพผู้หญิงในวัยสาวที่ยืนยิ้มอยู่ข้างชายสองคน หนึ่งในนั้นคือพ่อของเจ้าบ่าว และอีกคนคือชายสูทเทา แต่สิ่งที่ทำให้เจ้าบ่าวขนลุกคือผู้หญิงในภาพนั้นคือแม่ของเขาเอง หัวใจเจ้าบ่าวเต้นกระแทกอกอย่างแรง ภาพในมือสั่นไหวตามแรงมือที่ควบคุมไม่อยู่ เขามองหน้าผู้หญิงในภาพอย่างไม่เชื่อสายตา รอยยิ้มของแม่ในวัยสาวนั้นสว่างไสวแต่แฝงบางสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน แววตาเธอไม่ใช่ความอบอุ่นแบบแม่ที่เขารู้จัก แต่เป็นประกายแบบคนที่กำลังปกปิดความลับบางอย่างอย่างแนบเนียน ชายชราผมขาวพยักหน้าเบาๆเหมือนยืนยันในสิ่งที่เขารู้มานาน ภาพนี้ถ่ายก่อนเหตุการณ์วันนั้นเพียงหนึ่งสัปดาห์ เสียงในห้องเริ่มกลับมาดังขึ้นแขกกระซิบกระซาบกันอย่างร้อนรน ชายสูทเทาที่ถูกตำรวจจับมองภาพนั้นด้วยสายตาแข็งกร้าว บอกพวกเขาไปว่าใครเป็นคนวางแผน แม่เจ้าบ่าวยังคงนิ่งสีหน้าไม่ไหวติง แต่ปลายนิ้วที่กดลงบนกระเป๋าหนังเริ่มสั่นเล็กน้อย เจ้าบ่าวค่อยๆวางภาพถ่ายลงบนโต๊ะแล้วหยิบจดหมายจากกองเอกสาร กระดาษเก่าและเปราะบางจนแทบจะขาด เขาเปิดอ่านบรรทัดแรกเสียงหัวใจตัวเองดังจนกลบเสียงรอบข้าง จดหมายนั้นเขียนด้วยลายมือเร่งรีบราวกับเจ้าของกำลังหนีจากบางสิ่ง แผนดำเนินไปตามที่เธอสั่งทุกอย่างจะเสร็จภายในคืนวันที่สิบสี่ เจ้าบ่าวเงยหน้าขึ้นมองแม่ทันที แขกบางคนหอบหายใจแรงบางคนยกมือทาบอกเหมือนเพิ่งรับแรงกระแทก แสงไฟสปอตไลท์ส่องตรงไปที่แม่เจ้าบ่าวทำให้เธอดูเหมือนถูกดึงออกมาจากเงามืด และในจังหวะนั้นเอง ชายชราผมขาวก็วางมือบนไหล่เจ้าบ่าวพร้อมพูดด้วยเสียงเย็นเยียบว่า ลูกคนที่สั่งฆ่าคือคนที่เลี้ยงเธอมาทั้งชีวิต เสียงในห้องเหมือนถูกดูดหายไปทันที แขกทุกคนหยุดขยับราวกับถูกแช่แข็งอยู่ในภาพเดียวกัน เจ้าบ่าวยืนนิ่งดวงตาเบิกกว้างจ้องแม่ของตัวเองอย่างไม่เชื่อ ริมฝีปากขยับเล็กน้อยแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา แม่เจ้าบ่าวนั่งตัวตรงดวงตาคมจ้องกลับอย่างมั่นคง ราวกับไม่คิดจะปฏิเสธหรือหลบหนี แสงไฟเหนือหัวกระทบผิวหน้าเธอจนเห็นเส้นเลือดที่ขมับเต้นชัด เสียงหายใจหนักๆของแขกบางคนดังขึ้น ชายสูทเทาเริ่มดิ้นในมือของตำรวจน้ำเสียงสั่นแต่เต็มไปด้วยความโกรธ เธอคิดว่าฉันจะรับผิดแทนไปตลอดงั้นหรือ ตำรวจต้องออกแรงกดแขนเขาให้หยุดดิ้นเสียงโซ่กุญแจมือกระทบกันดังกรุ้งกริ้ง เจ้าสาวที่ยืนอยู่นิ่งมาตลอดค่อยๆก้าวถอยหลังทีละก้าวน้ำตาไหลไม่หยุด เธอมองแม่สามีในอนาคตด้วยแววตาหวาดกลัวราวกับกำลังเห็นคนแปลกหน้า กลิ่นกุหลาบขาวที่เคยหอมกลับกลายเป็นกลิ่นรบกวนที่ทำให้หายใจติดขัด ชายชราผมขาวขยับตัวเล็กน้อยวางมือทั้งสองลงบนไม้เท้าเสียงไม้กระทบพื้นดังตึก เขาไม่ได้ฆ่าเพราะโกรธแต่ฆ่าเพราะคำสั่ง น้ำเสียงนั้นเย็นชัดจนทำให้ขนลุก แม่เจ้าบ่าวเลื่อนสายตาไปที่ชายชราแววตาเต็มไปด้วยความรู้ทันและท้าทาย ถ้าแกจะพูดก็พูดให้หมดสิเธอกล่าวเสียงเรียบ แขกบางคนเริ่มหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายวิดีโออีกครั้งมือสั่นเพราะความตื่นเต้นและหวาดกลัว เจ้าบ่าวยกมือขึ้นช้าๆกำจดหมายนั้นแน่น หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบจะฉีกอกออกมา และในวินาทีที่เขากำลังจะพูดอะไรบางอย่าง เสียงประตูด้านหลังห้องจัดเลี้ยงก็ถูกเปิดออกอีกครั้งพร้อมกับร่างของคนที่ไม่มีใครคิดว่าจะโผล่มาในงานนี้ เสียงบานประตูกระแทกผนังดังก้องไปทั่วห้อง ทุกสายตาหันไปมองทันที ร่างสูงใหญ่ของชายคนหนึ่งก้าวเข้ามาอย่างมั่นคง ใบหน้าของเขามีรอยแผลเป็นลากยาวจากขมับซ้ายลงมาถึงแก้ม ดวงตาคมกริบจ้องตรงไปยังแม่เจ้าบ่าวราวกับไม่มีใครอื่นอยู่ในห้อง เขาสวมเสื้อคลุมกันฝนสีดำชื้นน้ำฝุ่นและโคลนติดตามชายเสื้อและรองเท้า หยดน้ำจากเสื้อคลุมหยดลงบนพื้นห้องจัดเลี้ยงเป็นจังหวะแปะแปะ บรรยากาศในห้องหนาวเย็นลงอย่างประหลาดแม้เครื่องปรับอากาศจะไม่ได้เปลี่ยนระดับ เจ้าบ่าวมองชายแปลกหน้าด้วยความงุนงงแต่ลึกๆกลับรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาด แม่เจ้าบ่าวเลิกคิ้วเล็กน้อยแต่สีหน้าไม่แสดงความประหลาดใจเลยแม้แต่นิด ชายชราผมขาวหัวเราะเบาๆเสียงนั้นแห้งและเต็มไปด้วยความพึงพอใจ ในที่สุดก็มา ชายแผลเป็นหยุดยืนกลางห้องสายตาเขากวาดมองรอบงานช้าๆก่อนจะหยุดที่ภาพถ่ายบนโต๊ะ ยี่สิบปีพวกเธอยังจำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นคืนนั้น เสียงของเขาทุ้มต่ำแต่หนักแน่นจนทุกคนเงียบกริบ เจ้าสาวก้าวถอยอีกก้าวร่างกายสั่นสะท้านเหมือนแรงสั่นสะเทือนจากคำพูดนั้นแล่นผ่านผิว ชายสูทเทาที่ถูกตำรวจจับอยู่จ้องชายแผลเป็นด้วยแววตาตื่นตระหนกอย่างปิดไม่มิด แม่เจ้าบ่าวยังคงนิ่งแต่มือที่กดกระเป๋าหนังไว้แน่นขึ้นจนข้อขาวซีด ชายแผลเป็นค่อยๆยกมือขึ้นจากเสื้อคลุม ในมือของเขามีเทปบันทึกเสียงขนาดเล็กที่เต็มไปด้วยคราบสนิม นี่คือเสียงของคนที่สั่งฆ่าในคืนนั้น น้ำเสียงของเขาหนักแน่นทุกพยางค์ และเมื่อเขาวางมันลงบนโต๊ะเสียงกระแทกกับไม้ดังก้องในหัวทุกคน เสียงกระแทกของเทปยังสะท้อนอยู่ในอากาศ เจ้าบ่าวรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบแน่นจนหายใจติดขัด แขกบางคนมองเทปนั้นราวกับมันเป็นระเบิดที่พร้อมจะทำลายทุกสิ่ง แม่เจ้าบ่าวขยับริมฝีปากช้าๆแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เพียงดวงตาที่กระพริบถี่ขึ้นเล็กน้อยบอกถึงแรงกดดันที่เริ่มปะทุ ตำรวจทั้งสองหันมามองกันอย่างลังเลก่อนที่คนหนึ่งจะเอื้อมมือไปหยิบเทปขึ้นมา ชายแผลเป็นยกมือกันไว้ทันที อย่าเพิ่งฟังถ้าพวกคุณไม่พร้อมจะเห็นความจริงทั้งหมด น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความท้าทาย ชายชราผมขาวโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย เปิดมันเดี๋ยวนี้ เสียงของเขาเย็นและสั่งการอย่างชัดเจน เจ้าบ่าวก้าวไปข้างหน้าสายตาไม่ละจากแม่ของตัวเองแม้แต่วินาทีเดียว มือของเขาสั่นแต่ก็หยิบเทปจากโต๊ะได้สำเร็จ เมื่อเขากดปุ่มเล่นเสียงครืดเบาๆดังขึ้น ตามด้วยเสียงลมหายใจแรงของผู้หญิงคนหนึ่ง เสียงนั้นชัดเจนและคุ้นเคยอย่างน่าขนลุก ทำให้มันดูเหมือนอุบัติเหตุไม่มีใครต้องรู้ หัวใจของเจ้าบ่าวเหมือนถูกฉีกออกทันที แขนขาเย็นเฉียบราวกับเลือดทั้งหมดไหลออกจากร่าง เสียงกระซิบของผู้หญิงในเทปยังดังต่อ ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่แผนของเราทั้งหมดจะพัง ในห้องไม่มีใครขยับแม้แต่น้อย แม้กระทั่งเสียงเครื่องปรับอากาศก็เหมือนหยุดหมุน แม่เจ้าบ่าวหลับตาลงช้าๆสูดลมหายใจลึก ก่อนจะเปิดตาขึ้นพร้อมกับรอยยิ้มที่ไม่มีใครอยากเห็นในเวลานี้ รอยยิ้มนั้นเย็นเยือก เหมือนคมมีดบางเฉือนผ่านผิวโดยไม่รู้ตัว ดวงตาของเธอวาววับคล้ายคนที่รู้ว่าทุกสายตาจับจ้องแต่กลับไม่สะทกสะท้าน เจ้าบ่าวรู้สึกเหมือนยืนอยู่ต่อหน้าคนแปลกหน้า คนที่เขาเรียกว่าแม่มาตลอดชีวิต แม่เจ้าบ่าวเอื้อมมือไปหยิบแก้วไวน์จากโต๊ะอย่างช้าๆ ปลายนิ้วเรียวของเธอประคองแก้วแน่นจนเห็นรอยเส้นเลือดขึ้นชัด ในเมื่อทุกคนอยากฟังงั้นก็ฟังให้จบ เสียงของเธอเรียบแต่ก้องกังวานในหัวของทุกคน เจ้าสาวหันไปมองเจ้าบ่าวดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ชายแผลเป็นก้าวเข้าไปใกล้แม่เจ้าบ่าวมากขึ้น กลิ่นดินชื้นจากเสื้อคลุมของเขาลอยเข้ามาปะทะจมูกแขกหลายคนขยับตัวหนีอย่างไม่รู้ตัว คืนนั้นมีคนตายสองคนชายแผลเป็นเอ่ยช้าๆทุกคนเงียบสนิทราวกับเวลาหยุดเดิน แม่เจ้าบ่าวหัวเราะในลำคอแผ่วเบาแต่เยือกเย็น และทั้งสองไม่ควรอยู่ที่นั่นตั้งแต่แรก เธอยกแก้วไวน์ขึ้นจิบดวงตาไม่ละจากชายแผลเป็นแม้เสี้ยววินาที เจ้าบ่าวได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังตึกๆจนแทบกลบทุกเสียงในงาน มือของเขากำเข้าหากันแน่นเล็บจิกลงในฝ่ามือจนรู้สึกถึงกลิ่นคาวเลือด ตำรวจคนหนึ่งขยับเข้าใกล้แม่เจ้าบ่าวอย่างระแวดระวัง แต่ทันใดนั้นประตูอีกด้านของห้องก็เปิดออกอย่างแรง ร่างของหญิงชราผิวซีดก้าวเข้ามาพร้อมกับกรอบรูปเก่าๆในมือ สายตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำตาและความเกลียดชัง ทุกคนหันขวับไปมองพร้อมกัน เสียงส้นรองเท้าของหญิงชรากระแทกพื้นห้องดังก้อง กลีบดอกไม้ที่โปรยอยู่บนพรมกระเด็นตามแรงก้าวของเธอ มือที่จับกรอบรูปสั่นแต่แววตาแน่วแน่และหนักแน่น เธอหยุดยืนตรงกลางเวทีเหมือนตั้งใจให้ทุกคนมองเห็นภาพในมือชัดเจน กรอบรูปไม้เก่าแตกบิ่นตามกาลเวลา แต่ภาพถ่ายข้างในกลับคมชัดราวกับเพิ่งถ่ายเมื่อวาน เป็นภาพชายหนุ่มคนหนึ่งยืนเคียงข้างเด็กผู้ชายตัวเล็ก และเด็กคนนั้นคือเจ้าบ่าวในวันนี้ เสียงฮือฮาเริ่มดังขึ้นแต่หญิงชราก็ตะโกนตัดทุกเสียง นี่คือพ่อแท้ๆของแก เสียงนั้นสั่นเครือด้วยความโกรธและความเสียใจ เจ้าบ่าวตัวแข็งทื่อรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบโคลงเคลง เขาไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุ หญิงชราขยับสายตาไปมองตรงไปยังแม่เจ้าบ่าว นิ้วของเธอกดแน่นที่ขอบกรอบรูปจนเล็บขาวซีด เธอเป็นคนฆ่าเขาต่อหน้าฉัน ห้องทั้งห้องเงียบกริบ ได้ยินเพียงเสียงแก้วไวน์ในมือแม่เจ้าบ่าววางลงบนโต๊ะช้าๆรอยยิ้มมุมปากของเธอกลับมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้มีบางอย่างในดวงตาที่เปลี่ยนไป เหมือนเธอรู้ว่าไม่มีทางหนีอีกต่อไปแต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ แม่เจ้าบ่าวเอนตัวพิงเก้าอี้ เธอหัวเราะเบาๆเสียงนั้นเย็นจนขนลุก ในเมื่อทุกคนอยากได้ความจริงฉันก็จะให้ เธอหันไปสบตาเจ้าบ่าวสายตานั้นเจ็บแสบเหมือนลวดร้อนกรีดใจ เขาไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่แกคิด เสียงซุบซิบดังขึ้นทั่วห้องแขกหลายคนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายภาพและวิดีโอ แม่เจ้าบ่าวเอื้อมหยิบสมุดบันทึกจากพื้นพลิกไปหน้าที่เขียนสารภาพนั้น เธอยกขึ้นให้ทุกคนเห็นอย่างชัดเจน ใช่ฉันฆ่าเขา เธอหายใจลึกก่อนเอ่ยต่อ แต่ฉันทำเพื่อปกป้องแก เจ้าบ่าวรู้สึกหัวใจบีบแน่นร่างกายแข็งเหมือนหิน ก่อนที่ใครจะทันตอบตำรวจก็ก้าวมาล็อกแขนแม่เจ้าบ่าว เสียงกุญแจมือดังคลิกชัดเจนในความเงียบ เธอหันไปยิ้มให้เจ้าบ่าวอีกครั้งรอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยทั้งความรักและบาดแผลเก่า แม่รักแกแต่ความรักของแม่ไม่เคยสะอาด แล้วตำรวจพาเธอเดินผ่านแขกออกจากงาน เหลือเพียงเจ้าบ่าวที่ยืนอยู่กลางเวทีท่ามกลางกลีบดอกไม้ร่วงหล่น ในหัวมีเพียงคำถามเดียวที่ก้องอยู่ไม่หยุด ว่าเขาควรเกลียดเธอหรือควรรักเธอต่อไป